ครับอนุชามารีวิววันนี้เรามารีวิวเหรียญเสมาสำเภารุ่นร่ำรวยแสนล้านหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว พระเกจิอาวุโสอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี วัตถุมงคลรุ่นนี้มีความงดงามผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกสามวาระ หลวงปู่บุตรดานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับนะ เป็นงานลุ้นนะครับนะงานลุ้นเราจะเห็นนะครับนี่เป็นแบบนี้ฮะนะงานลุ้นเนื้อมีหลากหลายรายการเดี๋ยวผมจะมาลองลุ้นดูนะครับนะว่าผมจะได้เนื้ออะไรเขาจะปิดซีลมาอย่างนี้ฮะ นะปิดซีลมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้อง จะต้องแกะก่อนนะปิดซีลเนี่ยนะเราจะต้อง นะแกะก่อนนะใช้ใช้ มีดกรีดนะให้ขาดออกจากกันก่อนนะครับ นะแล้วก็มาดูสิฮะว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับเนื้ออะไรเขาจะมีกล่องลักษณะอย่างนี้นะครับนะเปิดออกมา โอ้นะฮะเนื้อนี้นะสวยทีเดียวนะครับนะเนื้อนี้ฮะ นะนี่ อันนี้อยู่นะเขาจะอยู่ในรายการที่นะรายการที่ หกจุดสิบ นะ หกจุดสิบ นะครับ หกจุดสิบ ก็คือเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งลงยาคาสี นะ ทองแดงมันปูสีลุ้งลงยาคาสีนะครับนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับนะ นี่นะครับอยู่รายการที่ หกจุดสิบ เนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งลงยาคาสีนะครับ นะนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่บุตรดานั่งสมาธิเต็มองค์ด้านบนมีพระพุทธอยู่นะครับ นี่นะอย่างนี้ นะครับส่วนด้านหลังฮะ ด้านหลังมีสำเภา นะสำเภา นะรุ่นร่ำรวยแสนล้านนะสำเภานี่ก็เป็น นะสัญลักษณ์ของความร่ำรวยนะครับนะนี่สวยงามทีเดียวนะคุณนะลุ้นนะลุ้นเนี่ยหนึ่งลุ้น นะ บูชาสามร้อยห้าสิบบาท สองลุ้น หกร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจติดต่อที่ศูนย์พระเครื่อง เอกคัมภีร์ข้างวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะครับนะงานสวยๆแบบนี้ น่าเก็บนะครับนะท่านสนใจก็ เก็บกันได้เลยนะครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับเห็นความงดงามของเหรียญรุ่นนี้หรือยังนะถ้าท่านสนใจนะครับสนใจก็นะ นี่บูชากันได้นะครับเหรียญหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโล นะ สำเภา รุ่นร่ำรวยแสนล้านเป็นแบบเสมานะนี่ฮะ